สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 62 Tarot Artist นะคะ วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ว่า ทุกวันนี้นะคะเขายังนึกถึงเขายังคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับคนไกลไปแล้วนะเลิกลากันไปแล้ว หรือมีการห่างเหินมาพอสมควรแล้ว เรามาดูกันว่าทุกวันนี้เขายังมีความนึกถึงคิดถึง เราอยู่ไหมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ไพ่ขึ้นหน้าแบบไหนยังไงอาจารย์ก็จะดูถึงพลังงานว่าเขารู้สึกยังไงด้วยนะคะโอเคเราไปดูกันด้วยไพ่ทาโรตหรือทาโร่นะคะให้คุณเลือกเป็นไพ่ Main Energy เนาะอ่ะโอเค ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม เลือกจากไพ่ ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจแล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะว่า ทุกวันนี้เขาคนนั้นเขายังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ไหมและความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรนะคะเลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบแรกกับคอนเทนต์ที่ว่าทุกวันนี้เขาคนนั้นเขายังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ จะเป็นรักที่ห่างไกลกันไปแล้วหรือถอยออกมาแล้วนะเราก็จะไปส่องความรู้สึกเขาดูกันนะคะโอเคขอดูสถานการณ์คุณเขาก่อนนะขอดูสถานการณ์ของเขาก่อน ก็เป็นดูแบบโดยรวมนะคะดวงนี้ไม่ใช่ดวงคุณอยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหมแนะนำดูดวงส่วนตัว TikTok Inbox มานะคะ YouTube รายละเอียดใต้คลิปนี้ไม่มี ถามว่าทักมาปุ๊บเอาปั๊บเลยนะคะในจองคิวขออนุญาตนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมันจะมีการ จองคิวล่วงหน้ากันนะคะแต่ถ้าเกิดจะเอาปุ๊บปั๊บเลยนะคะอาจารย์ก็ต้องรัดคิวให้ซึ่งรัดคิวให้มันก็จะมีค่าบริการพิเศษคือราคา rate ราคาคูณ2แจ้งมาณที่นี้นะคะ เนาะ rate ราคาคูณ2สมมุติคุณจอง20นาที293บาทก็จะคูณไปด้วย2คุณจะได้ดูดวงในถ้าไม่ติดสอนนะคะหรือติดคิวงานอยู่นะคุณจะได้ดูดวงภายใน5นาทีตอนนั้นเลยนะอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะเป็นการ บอกกันไว้ล่วงหน้าไม่มีแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็สิทธิพิเศษอะไรนะบอกไว้ก่อนโอเคค่ะ มาดูกันค่ะสถานการณ์คุณและเขาเนาะวิสองถ้วยเธอKing of Wands The Moon นะคะ คุณก็ยังสานความสัมพันธ์กับเขาอยู่เนาะ แต่ตอนนี้คุณให้ความรู้สึกที่มีต่อเขาอะลดน้อยถอยลงไปมากเลย ก่อนหน้านี้คุณน่าจะให้ความสำคัญเขามากกว่านี้นะคะ 7ถ้วย หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในที่เรียนที่ทำงาน เป็นในลักษณะที่เขาก็มีการแสดงออกว่าเขาชอบคุณ คุณก็รู้สึกชอบเขา แต่คุณก็ไม่ได้ปักใจไปที่เขาหรือไปโฟกัสที่เขาขนาดนั้น ก็ชอบนะ ก็โอเคนะ นะคะ สถานการณ์มีความพราวเนาะ มีการลูกล่อลูกชนอยู่ในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ The Moon นะ ไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์หลายครั้งหลายรอบ 6ไม้ Queen of Pentacles ซึ่งจริงๆแล้วตัวคุณน่ะถามว่าเลือกเขาไหม คุณไม่ได้คิดจะเลือกเขาขนาดนั้นหรอก เพราะว่าจริงๆ คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง พลังงานเขาอะสู้คุณไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะหน้าที่การงานโปรไฟล์นะ จะเอาจริงๆนะ คุณก็ดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะคะ ก็คือ รับไว้ว่าเป็นพิจารณาละกันอะไรเงี้ยนะคะเนาะ The Emperor แต่คุณก็มีใจให้เขานะ มันมีของพลังงานของเคสที่ว่า มีการถอยออกมาในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เคยรักกันดีด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาตรฐานอะไรคุณมากมายขนาดนั้น แต่ความว่าความรักอะเนาะ มันก็จะหมดไปซะทีเดียวก็ไม่ใช่เนาะ คุณเคยมองเขาเป็นคนที่ใช่ในชีวิตคุณ แต่ตอนนี้ เหมือนว่า เหมือนก็คุณให้โอกาสเขาอยู่นะ ว่าเขาจะมีการ action ที่สามารถกลับมาเป็น The Emperor สำหรับคุณได้ไหมนะคะ King Sword มีการถอยห่างออกมาด้วยนะคะ บางคนมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็หย่าร้างกันได้หรือถอยออกมาเลยเนาะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ราศีเมษ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมีนได้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อนะว่า เขายังนึกถึงยังคิดถึงคุณอยู่ไหม นี่ไพ่เมเนจีนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบนะคะ แต่คำตอบก็คือเราจะมีการขยายด้วยไพ่ทาโรต์อีกที เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ไปดูแบบโดยรวมย้ำอีกรอบ ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ ดูดวงส่วนตัวดีกว่าเนาะ โอเค โอ้ หนึ่งถ้วย Ace of Cups นะคะ คุณให้โอกาสเขาอยู่เนาะ ถ้าจะมองไปแล้วอะคุณก็ไม่ได้ตัดรอนเขาขนาดนั้น ก็มีการให้โอกาสในการกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นะ หนึ่งถ้วย Strength เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนา ซึ่งหน้าไพ่นี้คือคุณเป็นคนที่ควบคุม คุณต้องการให้เขาอยู่ตรงไหน เขาต้องเป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาคิดถึงนึกถึงคุณไหมแน่นอนค่ะ ถ้าเขาไม่ได้คิดถึงคุณไม่ได้นึกถึงคุณ เขาคงไม่สิโรราบให้กับคุณหรอก ว้าว นะ สิริโร สิโรราบนะคะ Page Swords นะ Strength Page Swords แต่มีความดื้อดึงในตัวเองของเขาสูงเนาะเขาอาจจะเป็นคน เด็กกว่าอายุน้อยกว่า มีความดื้อมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เด็กกว่าก็ค่อนข้างจะดื้ออะมีความแบบยึดมั่นถือมั่นในตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ1ถ้วย8ถ้วยเป็น9ถ้วยที่อยู่ตรงนี้9ถ้วยนะ Strength Page Swords หมายความว่าเขารู้แหละ เขารู้แหละว่าคุณกำลัง work ยังไงในความสัมพันธ์กับเขานะคะ work ยังไงในความสัมพันธ์กับเขา แล้วตัวคุณก็แสดงท่าทีอย่างแสดงออกเห็นได้ชัดว่า เอ้ย เขาไม่ได้สำคัญกับคุณขนาดนั้นมี Chariot เกิดขึ้นมาด้วยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติเนาะ มีความผูกพันมาพอสมควรนะคะ Devil Page Swords Devil 8ถ้วย 4ถ้วยนะคะ3ถ้วยไพ่ถ้วยก็เยอะนะคะ8ถ้วย 4ถ้วย 3ถ้วยนะคะ Nine of Pentacles คิดถึงอะค่ะ นึกถึงคิดถึงอยู่นะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์คุณยังไม่ได้จบหรือจากกันไปขนาดนั้นนะ ต้องพูดตรงๆนะคะ มันยังมีการเห็นกันอยู่ มีการ work ทำงานในความสัมพันธ์กันอยู่ แต่มีการถอยสถานะออกมา มีการถอยสถานะออกมาในลักษณะที่มีการเว้นระยะห่างอย่างเห็นได้ชัด คุณก็มีความ proud มีการหยอด มีการอ้อย แต่ในสิ่งที่เขารู้สึกจากคุณเนี่ย ก็คือคุณเหมือนแบบ คุณดีอ่ะ คุณน่ารัก คุณ proud คุณดูสดใสอ่ะ เป็น9ถ้วยอ่ะ มัน proud นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นในลักษณะที่ เฮ้ย ฉันขาดเธอไม่ได้ คุณนะ มุมเขามองมาที่คุณ ฉันขาดเธอไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณน่าจะรักเขามากกว่านี้ให้ เพราะว่าความเป็น The Emperor นี่คือความสำคัญมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ให้ความสำคัญเขาขนาดนั้น แล้วก็คุณมีการเว้นระยะห่างให้กับเขา อันนี้อาจารย์ต้องบอกพื้นเพก่อน เดี๋ยวเราจะไปสรุปถึงความรู้สึก ทำไมเขาถึงมารู้สึกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยก็มาอยู่ที่สรุปความรู้สึกว่าเขานึกถึงคิดถึงคุณอยู่ไหม แน่นอนคิดถึงนึกถึงค่ะ เนาะ กับการที่คุณให้โอกาสในการกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง มีการสานต่อในความสัมพันธ์อีกครั้ง มีทั้ง Strength มีทั้ง Chariot มีทั้งการรู้สึกของการว่าไม่มีใครยอมใครนะ แต่ในส่วนลึกนะ จริงๆพลังงานเราก็เขาต้องยอมคุณ เพราะอะไรนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไปจากคุณเนี่ยไม่ได้หรอก 9ถ้วย 8ถ้วย 1ถ้วย อย่างน้อยมันคือยังได้โอกาสจากคุณกลับมาอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีความดื้อดึงนะ มีความไม่ยอมแพ้สำหรับเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในลักษณะแบบนี้ไม่ชอบนะ ที่เป็นแบบนี้ ที่คุณทำแบบนี้ แต่ทำไงได้ ก็ดีกว่ามันไม่ได้ไปต่อ ก็ดีกว่าที่ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่านะคะ เขายังนึกถึงและคิดถึงคุณ feeling ของเขาจะเป็นอยู่ในลักษณะที่ว่า จริงๆไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้หรอกนะ สถานการณ์ที่รู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เขา เขาไม่ได้อยู่เหนือในความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาไม่ได้เป็น priority หลักๆของคุณไปแล้วนะคะ แต่ทำยังไงได้ เขาต้องยอมคุณ เพราะว่าเขาไปจากคุณไม่ได้ อย่างน้อยคุณให้โอกาสเขากลับมา ก็ยังได้ไปต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของอนาคต ถึงแม้จะไม่ชอบก็ตามเถอะนะ ไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเคยได้รับความสัมพันธ์กับคุณนะ โอเค นี่ความรู้สึกที่เขานึกถึงคิดถึงคุณอยู่เนาะ ก็คือยินดีกับการถูกให้โอกาส แต่รู้สึกไม่พอใจกับการที่รู้สึกว่าเขาด้อยกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์จึงต้องแบบคล้อยตามที่คุณต้องการนะคะ โอเค ก็จบให้เข้าโดยคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภกับมังกรธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุมราศีสิงห์ราศีกรกฎ ราศีมังกรได้นะคะ ตอนนี้ถอยสถานะออกมาแบบเป็นเกินเพื่อนเท่านั้นนะ ที่ถอยไม่ใช่เขาถอยนะ คุณเป็นคนถอย นะคะ บอกเขาเท่านั้น โอเค ก็จบให้สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หาเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคล วางตัวเลข แก้ไขพลังงานตัวเลข ทำอะไรต่อนะ ภาพวอลเปเปอร์นะคะแล้วก็หรือสนใจลงคอร์สเรียน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคอร์สนะคะ แต่ก็บอกไว้ก่อน ก็รายละเอียดของ YouTube ใต้คลิป TikTok Inbox มานะคะ ก็แจ้งมาณที่นี้ว่าถ้าเอาคิวเร่งด่วนภายใน 5 นาที 10 นาที ราคา rate ราคาคูณ 2 นะคะ ต้องบอกวันนี้เราคืออาจารย์ก็ต้องจะไปหมุนงานตรงอื่นเพื่อมารับคิวคุณนะคะ เป็นการเคารพกันแล้วกันเนาะ ก็แจ้งไว้ที่นี้ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับที่เลือกการ์ดใบที่ 2 ยังไม่เปิดเป็นไพ่ Main Energy นะ ผลการทำนายนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขายังคิดถึงยังนึกถึงคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวจะไปดูด้วยว่า feeling เขาอารมณ์เขาว่าเป็นแบบไหนนะ โอเค ดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนด้วย ก็ไพ่ทาโร่นะ ไม่ได้ดึงไพ่ตัวเลขออกมา <laughs> เอาไพ่ทาโร่แล้วกัน อ่านง่ายดีไพ่ตัวเลขค่อนข้างจะต้องแบบ ประมวลผลเยอะ <laughs> แต่ก็สนุกนะคะตัวเลขโอเค มาดูที่ไพ่ทาโร่สถานการณ์คุณและเขาไม่ใช่ดวงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสอยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหมแนะนำดูดวงส่วนตัว แล้วก็ ในการจองคิวนะคะ จะเอาคิวด่วน rate ราคาจะคูณ 2 ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุณจะได้รับคิวภายใน 5 นาที 10 นาทีนั่นเลยนะคะ จริงๆมันจะมีการจองคิวบางวันบางคนคือข้ามวันนะไปเลยก็มีเพราะว่าอาจารย์ก็มีงานอื่น แต่ถ้าเกิดต้องการด่วนจะดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็ rate ราคาคูณ 2 เนาะอาจารย์จะเคลียร์งานทุกอย่างมาเพื่อรับคิวคุณ เป็นการแจ้งกฎกติกาของช่องเรานะคะอ่ะมาดูกันค่ะ สำหรับ TikTok Inbox มา YouTube รายละเอียดใต้คลิปนะคะอ่ะมาดูกันค่ะนะ สถานการณ์คุณและเขาเนาะอ๋อ Nine of Pentacles ไม่สนใจแล้วอ่ะเธอ แล้วที่เธอเลยนะ feeling คุณตอนนี้คุณเอาเวลาที่มีมาโฟกัสกับตัวเองนะอยู่ดีๆคุณก็หยุดชะงักการติดต่อสื่อสาร หรืออยู่ดีๆคุณก็เทเขานะคะ <laughs> เป็นคนที่เอาแต่ใจเหมือนกันเนาะ Three of Wands แต่รอนะว่าเขาจะติดต่อหรือ action มาหาคุณหรือเปล่า แต่คุณไม่ทำอะไรแล้วอะไม่สนแล้วอะจะพังก็พัง เออโอเค จบก็จบปะแต่รอนะ มีแอบรอนะ Queen of Cup มีนึกถึงเขาด้วยอะคุณแน่นอนสิ ถ้าไม่มาดูถ้าไม่นึกถึงเขาเราก็คงไม่ได้ดูคลิปอาจารย์ถูกไหม <laughs> มาดูกันต่อนะคะ6ดาบนะ9ไม้ King of Wands ไม่ค่อยให้ความสำคัญแล้วไม่ค่อยได้โฟกัสนะวันๆคุณอาจจะไปโฟกัสสิ่งที่คุณต้อง work ต้องทำนะคะสถานการณ์เนาะมีบางครั้งที่คุณนึกถึงเขาบ้างนะแต่ไม่ได้นึกถึงตลอดเวลาเนาะมีคิดถึงบ้างเนาะในบางครั้งความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมันก็ ตีขึ้นมาให้คุณนึกถึงในอดีตนะคะอาจจะเป็นรักทางไกลไปแล้วเนาะแต่เราไม่คุณไม่ work แล้วอะไม่ work อะไรแล้วอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้ติดในเรื่องของ commitment นะคะหรือมีคนของตัวเองไปแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่ความทรงจำเนาะหรือในยะหนึ่งนะคะไม่ได้มีใครติด commitment ก็เป็นในลักษณะที่ว่าคุณจะไม่แสดงออกอะไร เป็นเหมือนแบบสงครามเย็นสงครามเงียบใส่กันที่คุณจะไม่ work อะไรตอนนี้คุณ อยู่ของคุณแหละถามว่ามันมี feeling ของการนึกถึงความหลังความเก่าที่เราเคยมีกันและกันไหมมันก็มีแต่ถามว่าคุณจะกลับไปเพื่อจะสานต่อกับเขาไหมยังไม่ใช่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะสิ่งที่น่าไพ่ขึ้นเนาะคือเขาจะกลับมาก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าจะกลับไปอ่ะก็ยังไม่ใช่ตอนนี้มะเหมือนคุณยังไม่พร้อมนะคะโอเคเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เนาะ เราก็มาดูกันต่อนะว่าเขาคนนั้นยังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดเป็น feeling แบบไหนเดี๋ยวอาจารย์อ่านตามไพ่นะ อ่ะนี่คือผลการทำนายแล้วก็เป็นคำตอบนะคะเดี๋ยวเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงFour of Pentacles สี่เหรียญนะคะเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาเช่นกันเขาก็ไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรเนาะประมาณไม่อยากจะให้คุณรู้อะไรในเรื่องของเขาเช่นกันนะคะเขาอยู่นิ่งๆเลยนะเก็บงำทุกอย่างเลยนะคะสี่เหรียญแต่เรามาดูกันต่อสี่เหรียญไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดถึงนะเขาอาจจะเก็บความคิดถึงนี้เพื่อไม่ให้คุณรู้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ ขอดูหน่อยค่ะเขาคนนั้นคิดถึงนึกถึงเราอยู่ไหมคะ สี่เหรียญนี่คืออะไรอ่ะ7เหรียญนะคะ เขายังไม่ได้ไปไหนเลยคุณ <laughs> เขายังยืนรอคุณอยู่ที่นี่เพียงแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นยังไง นะเขาโหยหาคุณขนาดไหนอะไรเงี้ยคือเขาไม่เปิดเผย แต่เขายังรอว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป บางคนอาจจะอยู่ในที่เรียนที่ทำงานนะคะ เห็นกันอยู่นะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนนี้ก็ได้นะคะ7เหรียญ Two of Wands เดี๋ยวดูต่อแล้ว7เหรียญ Two of Wands Ten of Pentacles เนาะเหรียญหมดเลยนะคะเป็นธาตุดินแหง่เลยSix of Swords อ่ะเราก็ไปดูกันต่อเนาะ ขยายหน่อยค่ะ9ถ้วย เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้จัดนะคะ มีความเป็นตัวตนสูงจริงๆ ตัวเขาเองก็น่าจะโปรไฟล์ที่มีคนเข้าหาเยอะ หรือในยะหนึ่งก็เป็นคนที่ดูเจ้าชู้เนาะ King of Swords นะคะQueen of Cups Six of Swords Queen of Cups The World เขาคิดเหมือนคุณเลย นะคะ เขารู้สึกแล้วก็คิดเหมือนคุณเลยเนาะ คุณก็เป็นQueen of Cups แล้วก็ The World เขายังนึกถึงคนที่แสนดีคนนั้นอยู่ ถามว่าขอดูสี่เหรียญอีกใบ โอ้สองถ้วยค่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าภายใต้การเก็บงำของเขาเนี่ย มันมีบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ นะคะ เขาไม่บอกคุณหรอกว่าเขายังรักคุณ เขาไม่บอกคุณหรอกว่าเขายังมีใจให้กับคุณ เนาะเขายังไม่บอกคุณหรอกเพราะอะไร เพราะว่า9ถ้วยตรงนี้คือความเป็นตัวตนของเขา เพราะว่าเขาจะรู้สึกเสียความเป็นตัวตนในลักษณะที่จะต้องเป็นคนที่เข้ามาหาคุณ นะแต่เขาทรมานเหมือนกันนะอาจารย์มองว่าเขาก็ทรมาน แต่ในมุมทรมานของเขามันก็มีความรู้สึกของความทรงจำที่ดีเหมือนกัน นะ มีทั้งความรู้สึกทรมานนะ แต่ก็มีความทรงจำที่ดีอยู่ในที่นี้เนาะNine of Swords เนาะหนึ่งดาบเขามีการ action หาคุณด้วยนะคะ จากหน้าไพ่แต่ไม่ได้แสดงออกในลักษณะที่ว่า อะไรอะ มาง้อขนาดนั้นอาจจะมีการส่อง story กดไลค์คุณนะ ในลักษณะแบบนี้ เป็นการสื่อสารว่า ฉันก็ยังอยู่นะเพราะขึ้นไปสอดคล้องกับ7เหรียญแต่ด้วยความเป็นตัวตนของเขานะคะ ความมีอีโก้หรือในย่านหนึ่งเขาที่ผ่านมาคุณให้ priority นะ ให้ความสำคัญกับเขามากๆนะ เมื่อก่อนนะ มันทำให้เขา อยากได้ตรงนั้นกลับคืนมาด้วยนะ เป็นความมั่นใจที่ รู้สึกว่าคุณไม่ได้ไปไหน คุณยังมีใจให้เขากลับคืนมา จากการที่คุณมีการ react กลับไปหาเขาในลักษณะนี้นะ นี่คือการเขาอยากได้ความมั่นใจนี้ ยังรออยู่เสมอค่ะเนาะ Knight of Pentacle ก็เหมือนเพจนะสองไม้ Knight of Pentacle เนาะ Ten of Pentacle แล้วก็ King Sword ในย่านหนึ่งในช่วงของการรอก็คือทำใจ ไปด้วยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องห่างเหินแล้วก็ถอยออกไป บางคนเนี่ยมีติดเรื่องของคนใดคนหนึ่งติด commitment นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกลับมา commit กันเองได้จนกว่ามันจะมีการฟรีของกันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการรอนะ Six of Swords สิ่งที่เยียวยาของเขา Six of Swords Queen of Cups และ The World สิ่งที่เยียวยาให้เขายังรอคุณอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนอยู่ คือความทรงจำดีๆ ในอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นแสนดีมากเลยนะ คุณอ่อนโยน คุณน่ารัก คุณนุ่มนวลนะคะ เขามองคุณอยู่ในลักษณะนี้อยู่เสมอเสมอมา เมื่อก่อนนี้คุณน่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รับความอ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวล จากคุณ จากคนอื่นอะเท่าคุณเลยเนาะมันสี่เหรียญอะสองถ้วยตรงเนี้ย คุณให้เขาในสิ่งที่เขาไม่เคยได้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่าเขายังนึกถึงยังคิดถึงคุณอยู่ไหม พลังงานความนึกถึงความคิดถึงยังมีค่ะ แต่ถามว่าถ้าเทียบกับคุณนะถ้าเทียบกับคุณนะจากหน้าไพ่ที่คุณรู้สึกกับเขาเมื่อกี้ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับคุณแล้วเนี่ย เขามีมากกว่าคุณ คุณเนี่ยยังน้อยกว่าเขาเยอะ ในการนึกถึงคิดถึงเขานะนานๆคุณจะนึกถึงเขาทีเขาก็จะขึ้นมาในความทรงจำคุณทีอะไรเงี้ยพอแบบ ลืมๆไปแล้วขึ้นมาทีแต่สำหรับเขามันอยู่ในนั้นเสมอ นะเขากอดแล้วก็กาเก็บไว้ มันเหมือนว่าเป็นสิ่งของที่มันมีค่า มีคุณค่าเขามากเขาสูญเสียมันไปไม่ได้นะสี่เหรียญสองถ้วยเนี่ย แต่ในความรู้สึกของเขาก็คือถามว่าเขาอยู่ในระดับที่ว่าโหยหาทรมานไหม ทุกข์ไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เหมือนเขาก็ทำใจยอมรับความเป็นจริงได้ในระดับหนึ่ง เขาเก็บเรื่องราวดีๆ ในความทรงจำในอดีตที่ผ่านมา เป็นการหล่อเลี้ยงตัวเขาเพื่อไปต่อหรือเฝ้ารอคุณต่อไป นะคะ feeling เขาเป็นแบบนี้หลายครั้งบางครั้งเขาก็มีการแสดงออก action มาหาคุณอยู่เหมือนกัน ว่า เขายังพอใจเขายังสนใจคุณนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาจะทำมากกว่านี้ไป ก็ด้วยความว่าเป็นตัวตนของเขา เขาจะทำได้เท่านี้ และอีกอย่างอาจจะต้องการนะ จากหน้าไพ่คือขึ้นเก้าถ้วยเนี่ย คืออยากรู้ว่าเขายังสำคัญกับคุณอยู่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปให้ได้อย่างนี้เนาะรอต่อไปแล้วคุณ หัวใจเขาก็มีคุณและความทรงจำของคุณก็คือสิ่งที่มันมีคุณค่าสำหรับตัวเขาเป็นความรักของเขานะคะ ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายเนาะดวงนี้ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็YouTube ก็รายละเอียดใต้คลิปมีนะคะ ถ้าเอาคิวด่วนก็ rate ราคาคูณ2นะแจ้งไปก่อนนะ สนใจเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะ ลงคอร์สเรียนคอร์สเรียนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะแล้วก็จัดภาพวอลเปเปอร์นะ แก้ไขพลังงานตัวเลขก็ add ไลน์มาละสอบถามรายละเอียดกันได้นะ พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบที่ 3 กับคอนเทนต์ที่ว่าเขาคนนั้นเขายังนึกถึงเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะเดี๋ยวไปดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะคะสำหรับ TikTok สนใจดูดวงส่วนตัว Inbox มา YouTube นะรายละเอียดใต้คลิป ต้องการคิวด่วนเร่งด่วนตอนนี้เลย 5 นาที 10 นาทีนะคะ เอาตอนนี้เลยก็rate ราคาทุก package คูณ2นะคะจะแทรกคิวให้ภายใน 5 นาที 10 นาทีเลยเนาะก็เป็นกฎกติกากันของช่องเรานะคะอ่ะมาดูกันค่ะ สถานการณ์คุณและเขานะสี่เหรียญนะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองนะ คุณไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะทำเท่าที่คุณทำได้ เงียบมาก นิ่งมากนะคะบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ third party รักเราสองสามคนได้ด้วยนะTen of Wands เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้เลยเนาะอย่างมากก็เหมือนรู้สึกพิเศษ แต่เราไม่มีสถานะอะไรกันนะคะ ตอนนี้มีการถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นะคะสี่เหรียญหนึ่งไม้ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยผูกพันกันมามากแหละ บางคนก็เป็น friend with benefit รักในความลับเกี่ยวกับข้องกับเรื่อง third party เนาะสามดาบ Hermit Time Princess Hermit ต่างคนต่างเงียบจริงๆเขาก็เงียบใส่คุณ คุณก็เงียบใส่เขาเนาะ คุณก็จะไม่อะไรไม่หึงไม่อือแล้วเนาะ บางคนมีการบล็อกไม่บล็อกสื่อโซเชียลก็บล็อกท่าทางการแสดงออก เพราะฉะนั้นสถานการณ์คือเธอเงียบฉันเงียบ ต่างคนต่างอยู่ เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจน อาจจะเกี่ยวข้องเรื่อง third party มีการปิดกั้นกันด้วยเนาะโอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีกันย์โอเค ได้นะคะ <laughs> กำลังคำนวณเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อว่าเขาคนนั้นยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ไหมนะคะโอ้นิ่งขนาดนี้เลยเนาะนิ่งมาก คุณก็ไม่ยอมแพ้เขาเหมือนกันนะคะมาดูกันค่ะ เป็นดวงแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับผลการทำนายนะคะ มาดูกันห้าดาบนะเขายอมแพ้คุณแล้วเนาะเขาถอยออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่านี่คือไพ่ main energy ก็จริงมีความสัมพันธ์ที่มันมีแต่อุปสรรคแล้วก็ปัญหานะ มีอุปสรรคปัญหาแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกี่ยวกับเรื่องของ third party รักเราสองสามคนแน่นอน คิดถึงไปมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะในลักษณะแบบนี้ ก็ถอยดีกว่านะคะอ่ะมาดูค่ะ Five Swords นะ Queen of Swords Knight of Pentacles ในยะหนึ่งก็น่าจะมาจากตัวคุณไหมคะ ที่ว่าคุณก็ไม่เปิดให้เขาเข้ามาเหมือนกัน เหมือนที่ผ่านมามันก็เจ็บมาเยอะแล้วมันเหนื่อยอะในความสัมพันธ์เนี้ยบางคนอันนี้เป็นดวงแบบโดยรวมบางคนอาจติดกรรมวิบากความรักนะ คนที่ติดกรรมวิบากความรักจะมี2ประเด็นนะคะ1เคยยุ่งเกี่ยวกันทำแท้ง 2เคยผิดศีลข้อ3มานะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะไม่ค่อยราบรื่นนะ เจอความสัมพันธ์กี่ทีแรกๆคือดี ตอนหลังก็คือต้องถอยแล้วก็เลิกลาจากกันไป ต้องมีการแก้ไขนะคะถ้าสำหรับคนที่ติดกรรมนะ Knight of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมSeven of Swords Twin Swords นะก็ดูต่อค่ะ 8 ดาบนะ6ไม้ คุณอาจจะดีกว่าคนที่อายุเท่ากันหรือเด็กกว่าอ่อนกว่าก็ได้นะ เหมือนเขายอมรับความเป็นจริงได้แล้วอะค่ะ มันมีความเจ็บปวดที่อยู่ในนี้เนาะ มันมี5ดาบ 8ดาบ มี3ดาบ แอบซ่อนอยู่เนาะ เขาทรมานเหมือนกันนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหม มันมีความคิดถึงนึกถึงอยู่เนาะ แต่มันไปต่อไม่ได้อะ ฟีลลิ่งของเขาคือหน้าไพ่คือไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์น่ะ มันมีประเด็นเข้ามาที่ค่อนข้างที่เหนื่อย ในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะมาเป็นจากตัวคุณที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เนาะ มันก็ทำให้เขาต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว มันก็เหมือนว่าทำใจไปแล้วว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว ในเมื่อแบบคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เขาก็ไม่อยากจะคิดถึงคุณมากๆ เพราะว่าถ้าเขาคิดถึงคุณมากๆปุ๊บ คนที่ทรมานก็คือเขา แต่เขายังนึกถึงคุณอยู่นะคะ ความคิดถึงอาจจะไม่ค่อยมีนะ แต่ความนึกถึงยังมี นะ นึกถึงยังมีนะคะ ขอดู Five Swords หน่อย ไพ่ดาบมีเยอะนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้เนาะ มันมีความห่างเหินกัน 5ไม้ โอ้โห เห็นชัดจริงๆนะมันเกี่ยวกับเรื่อง third party มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้อะทำได้อย่างมากก็แค่ได้มองดูคุณแค่นั้นเองนะคะ ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็มองดูคุณว่าความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ ยอมรับความเป็นจริงว่ามันได้เท่านี้ อย่างมากก็แค่ได้ดูคุณไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่าเนาะเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมความคิดถึงเนี่ย อาจารย์มองว่ามันแทบจะไม่มีแล้ว แต่ถ้านึกถึงคือมีนะ คิดถึงมีความรู้สึกของความโหยหา ว้าวอนอยู่ข้างอยู่ในใจเนาะคิดถึงเราคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่นึกถึงเราก็จะนึกถึงอ่ะเออคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนทำใจได้แล้ว กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันถอยๆออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้ความคิดถึงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าคิดถึงไปมุมของเขาก็มองว่ามันเจ็บปวดสำหรับเขา แต่ถ้านึกถึงเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ นึกถึงในหลาย ๆ ทางในหลายๆอย่างในหลาย ๆ อย่างชื่นชมคุณด้วยนะคะเป็น Nine of Pentacles เนาะแล้วก็มองมาที่คุณบางคนก็มีการส่องด้วยนะมามองมาที่คุณเฮ้คุณยังนึกถึงเขาไหม เขายังมีอะไรที่ทำให้คุณนึกถึงเขาได้ไหม แต่ในลักษณะที่อยู่ตรงนี้เขาก็ยอมรับความเป็นจริงไปแล้วว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้ ในเมื่อคุณไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ เขาทำได้ก็แค่ได้แค่นึกถึงคุณ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงคุณนะ Ten of Swords มันมีความทรมานตรงนี้อยู่อะค่ะ จริงๆ แล้วถามว่ามันมีทรมานตรงนี้อยู่มันก็มีนะหลายครั้งที่มันเขาวกกลับมารู้สึกกับคุณเนี่ย มันก็จะมีความเจ็บที่ความรู้สึกภายใน เจ็บทรมานอยู่ถ้าถามว่าเขา move on ไปจากคุณได้สุดไหม ถ้าหน้าไพ่นี้คือยัง move ไม่สุดนะ move ไม่สุดยังไม่ได้ไปไหนมากเลยนะ แต่ไม่ทำอะไรแล้ว ยอมแพ้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ในลักษณะแบบนี้เนาะโอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลม เมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ยังรอคุณอยู่ยาวๆเลยมองคุณอยู่ไกลๆด้วยเนาะโอเค ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายดูดวงส่วนตัว ลงคอร์สเรียน จัดหาเบอร์โทรศัพท์ แก้ไขพลังงานตัวเลข จัดภาพวอลเปเปอร์ รายละเอียดใต้คลิปมีนะคะ ใต้คลิปมีก็จะมีไลน์ให้ add มาด้วยนะคะสำหรับ YouTube สำหรับ TikTok ก็ inbox มาสอบถาม ถ้าจะดูดวงด่วนนะ ภายใน 5 นาที 10 นาทีนะคะ ก็rate ราคาทุก package คูณ 2 นะคะ เป็นกติกาของช่องเรานะ ก็แจ้งไว้ณที่นี้ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ